นี่ก็คือเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับครูบาอาจารย์ครับอันนี้ผมเน้นวันนี้ผมถ่ายเนื้อทองแดงนะครับ พิมพ์แบบ ข้างรัศมีนะครับประภามณฑลข้างรัศมี ครับผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆแหละครับ นี่ก็เริ่มต้นมาตรงนี้ก็เป็นองค์ที่15เพราะผมถ่ายมาแล้ว14องค์ นะครับก็คละกันไปทั้งระหว่าง พิมพ์ประภามณฑลข้างอุ พิมพ์ประภามณฑลแล้วก็รัศมีประภามณฑลอันนี้กำลัง ถ่ายรัศมีประภามณฑลอยู่นะครับครูบาอาจารย์ ทั้งหมด5องค์นี้ไล่ไปเลยเป็นเนื้อทองแดงลวดนะครับ พูดง่ายๆว่าเนื้อทองแดงผสม <laughs> หรือเนื้อโลหะผสมนี่น่าจะเหมาะกว่านะครับเพราะว่าพระยุคเก่านะครับ แต่พระยุคเก่าๆเนี่ยเราจะดูแบบ ความมีทองคำนี่ ค่อนข้างจะแน่นอน มีให้เห็นไม่เห็นมากเห็นน้อยหรือไม่อาจจะเป็นแบบ สีลุ้งสีอะไรขึ้นเล็กๆน้อยๆเพราะว่า ของโลหะผสมนั่นแหละครับนี่ก็คือ พิมพ์รัศมีประภามณฑลนะครับเหรียญพระพุทธหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับ ถ่ายทำให้ท่านได้ดูได้ชมกัน นี่เป็นองค์ที่15ผมจะถ่ายไปอีก ลวดนี้6องค์ก็เป็น20องค์กับของเขาที่ถ่ายทำมา ครับ แต่เหรียญแบบหลวงปู่ศุขเนี่ยมีเยอะนะครับ มีหลายพิมพ์มากเลยนะครับ แต่ผมจะเน้นถ่ายตอนนี้ไล่ไปก็คือเป็นพิมพ์ รัศมีประภามณฑล นะครับถ่ายไป เรื่อยๆ จนกว่าจะเห็นไม่สมควรต้องถ่ายแต่ตอนนี้กำลังถ่ายเนื้อทองแดงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากัน นะครับแต่ความคมความชัดของเหรียญเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านท่านก็พูดไว้ว่าข้างหนึ่งชัดข้างหนึ่งไม่ชัดจริงๆนะครับครูบาอาจารย์ <laughs> มาดูที่ครับข้างหนึ่งไม่ชัดข้างหนึ่งชัดนะครับรัศมีนะครับ ท่านจะเห็นว่าทางด้านขวามือเราด้านซ้ายขององค์พระเนี่ยจะชัดนะครับรัศมีแต่ทางด้านขวาขององค์พระด้านซ้ายมือเราเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเพราะเซียนต่างๆท่านก็พูดไว้ครูบาอาจารย์ต่างๆท่านก็พูดไว้นั่นก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีแตกพิมพ์มากไปขนาดไหนผมก็ยังไม่รู้ก็ขอให้ท่านได้ดูได้ชมว่าพิมพ์นี้ก็คือ พิมพ์แบบข้างรัศมีทางด้านหนึ่งทางด้านซ้ายมือเรานี่ชัดนะครับครูบาอาจารย์ นะครับแต่ก็มีพิมพ์ท่านก็แยกพิมพ์หน้าใหญ่หน้าเล็กอะไรต่างๆผมไม่แยกหรอกครับให้ท่านดูเอง <laughs> เพราะฉะนั้นก็พิมพ์ก็บล็อกก็น่าจะมีหลายบล็อกหลายพิมพ์เพราะว่าพระหลวงปู่ศุข ท่านหล่อแบบ ไม่ใช่แฝดนะครับเป็นแผงนะครับ ผมยอมรับเลยผมมีเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู เป็นแผงนะครับเป็นพระแผง ก็หล่อเดี่ยวก็น่าจะมีนะครับน่าจะมีหล่อหลากหลายนะครับผมว่า เพราะฉะนั้นเนื้อก็มีหลายเนื้อ มีทั้งเนื้อทองแดงเนื้อทองเหลือง เนื้อตะกั่วตะกั่วลวดก็ไม่ค่อยมี แต่มีแต่น้อย แต่ว่ามีแบบ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆทั้งว่ามีที่ผมดูแบบดำๆอะไรต่างๆมีเนื้อสำริดมีเนื้อ เมฆสิทธิ์ด้วยท่านบอกไว้นะครับแต่ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูไปเรื่อยๆให้ท่านแยกเนื้อหลวงปู่ศุขวัดประคองขันเท่าแต่ถ้าจะพูดถูกต้องที่สุดผมว่าเนื้อทองผสมนะครับเพราะพระเก่าๆเนี่ยมักจะมีเศษทองให้เห็นและเศษโลหะเงินผสมอยู่นะครับ แบบว่านวโลหะนะครับผมว่าเป็นลักษณะพระลักษณะอย่างนั้นแต่เนื้อไม่ต้องไปวอรี่เนื้อถึงแล้วครับให้ท่านดูความถึงของเนื้อพระความเก่าของเนื้อพระว่าถึงยุคหรือไม่ แท้เกอะไรยังไงให้ดูตรงนั้นเป็น ใช้ได้นะครับผมว่านี่ก็คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ผมถ่ายมาแล้วก็หลายองค์ทั้งปิดตาแต่ว่า ในพิมพ์รัศมีประภามณฑล รัศมีข้างอุเนี่ยก็ถ่ายมาก็ ไปดูนะครับไล่ดูผมพยายามที่จะแยกองค์เอาไว้ครับ ให้ท่านได้ศึกษากันแบบ เต็มๆนี่ก็คือผมกำลังถ่าย รัศมีครับ ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับ ครับหรือว่าเรียกว่ารัศมีประภามณฑลบางทีเราเรียกย่อๆก็แล้วแต่ถูกทั้งสองอย่างนะครับ แล้วก็มีข้างอุมีประภามณฑล มีข้างอุ ประภามณฑล มีรัศมีประภามณฑลอะไรต่างๆครับมีหลายเดี๋ยวผมถ่ายทำให้ท่านได้ดูไปเรื่อยๆท่านก็จะเห็นเองหน้าเล็กหน้าใหญ่และพิมพ์อะไรยังไงผมไม่พูดถึงผม พูดถึงว่าพระแท้ ครับเป็นอย่างไงให้ท่านดูตรงนี้ได้ก็พอ ครับขอบพระคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับสุภาพคำทองจักรครับสวัสดีครับศูนย์พระ ARL ครับใน YouTube ก็มีเพจ Facebook ผมก็ทำไว้ด้วย ครับสวัสดีครับ